สวัสด <rators> <Humans. S 1> ีสว <sh> <Current Inter> <Eden> ัสดี FC บาเทยาบันนาเมเนี่น้องสมกาสีมาเ o v e r เพลงเนาะอันมอนมามอนกันที่สมมาเด้อพี่น้องเด้อกับไปได้ออกงานตังดุลเลยเอาฟังเพลงเลยเนาะ 我在你梦的边。 and how old